น่ากลัวจังเลย
ไอ้เหี้ยแม่งตายแต่
ว้าย
สวัสดีครับผมไม่เมแตด
คิดมาจากบ้านเลยเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เมตแตด ไม่เมตเมตไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยฮิวปะ
ไม่ครับผมคือไม่เมแตด
โอ้ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยจัดขบวนดิ
ไอ้เหี้ย มึงนอนมาเต็มอิ่มเหรอไอ้แจ็คไอ้สัตว์
พี่ปอชอบแตดไหมครับ
ไอ้สัตว์
<laughs>
ปอไม่ชอบหรอกปอชอบออกกำลังกาย
นอนเต็ม นอนเต็มจัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ปาล์มเล่นกูแล้วเหรอล่าสุดไอ้สัตว์
ล่าสุด
เดี๋ยววันนี้นอนไว
ล่าสุด ไปไปไป
โอ้ไอ้เหี้ย
ลืมอะไรอีก
กดกล่องปุ๊บกดสนับสนุนปั๊บไอ้เหี้ย
แล้วโจ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
อ๋อ เรื่องในมองไงมึงตีปั้นเดี๋ยวมึงก็ได้เปอร์แหละ
นึกว่าลืมอะไรอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยกูนี่มีเรื่องให้ลืมได้ตลอดนะไอ้แม่เย็ด
เอา
เอาเอกโดนเหี้ยอะไรตาย
เป็นงานตายอ้าว
อืมเยอะเหรอวะ
มึงโดนอะไรตายไม่มีใครเลยตรงนี้ไอ้
กู
รู้
เหี้ย
ไปบังมั้ง
มึงลืมกดกล่องเปล่าไอ้ท่านอ้าวอ้าวไอ้โพท้อนไปแล้วเมื่อกี้แต่
เออ
โอ้
ไม่ตายว่ะ
อ้าวอ้าวกูตายเลยอีวีโดนตี5,700ตาย
กูโดนยิง ทำไมกูโดนยิง 45,000ตายวะไอ้เหี้ย
อุบาทจัด
บอกลืมกดกำจัดพ่องไอ้สัตว์
โอ้โหสะท้อนดาบร่วงกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ ไม้เมตเตดอ้าว
ไงกูล่วงง่ายอย่างวะกูดาบนะเว้ย
เอาปั้นดิปั้นแตกเนี่ยปั้นยังไม่แตกเลย
ลืมเหี้ยอะไรไม่ลืมไอ้สัตว์ลืมไว้ไอ้แม่เย็ด
ไปแล้ว
โอ้
นั่น
ถือว่า top form
เออกูกดยังวะ
ฟอร์มเดิมฟอร์มเดิม
กดแล้วนี่ว่า แพ้แล้วไอ้เหี้ยวันนี้
เนอะ
แพ้อะไรเหี้ย
คิดแม่กูโดนยับเลยเนี่ย
บ้านยังไม่แตกไอ้สัส
ใจเย็น
ไอ้สัตว์ แพ้ได้อีกเหี้ย
เอ้ย
เหมือนตอนเล่นหมัดอะเหมือนตอนเล่น
เอ้ย วูบวูบวูบไปเหี้ยวูบต่อหน้าต่อตาเลยว่ะตัวเมื่อกี้
เออสะท้อนมันบ่อยจัดไอ้ยสะท้อนดาบบ่อยจัด
สะท้อนหมัดบ่อยจัดยังงง
ไอ้แต่ก็ยิงหมัดอยู่แล้วร้อนไง
ปัวปัวปัว
เทพเข้าไปสถาน
เอออีวีน
ไม่กล้าวิ่งเข้าไปเลย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องน้องกำลังตั้งสติอยู่
โอ้ย
คนน้อยจะสะท้อนไหมว่าวันนี้ อ้าวกูวิ่งไปจนถึงเมโยจินแล้วกูโดนมันตกกลับมาไอ้เหี้ย
เป็นไง
มึงโดนล็อกอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
จัดเล
ภาพ
เว้ยยากี
ย
แต่ภาพตัวกูวิ่งไปนู่นแล้ว
อีเวนไม่มีสักตัวเลยอะเมื่อกี้ไม่มีสักแอะเลยอะ
โอ้ยเหี้ยไอ้หลามสะท้อน40,000ไอ้สัตว์ดีกูไม่ตาย
นั่น
ไอ้เหี้ยหมอแม่งไป
ตีแตกตีแตก
หมอแม่งตายไปเลย3 ตัว 4 ตัวตรงนั้นไอ้เหี้ย
เฮียแมยูจินเฮียนี่ก็ตีปั้นอยู่นั่นแหละนี่ไง
อ้าวท้อนมาเลยยากิ
ยัง
โอ้กูตายเหี้ย นี่มัน AI ใส่กูจัดเลยเหี้ย
กูตาย กูตายให้ก็ได้เฮียถ้าจะขนาดนี้นะ
ไอ้เหี้ยสะท้อนดาบอีกแล้วยัดแหม
นี่มึงทำ ตอนนี้มึงทำอะไรอยู่แจ๊คกำลังวิ่งตีปั้นอยู่เหรอ
ไม่
ไอ้วิ่งตีไก่อยู่เหรอ
มันไม่มีนินจาไม่อยากตีดาบเลย
กันบ้านอยู่กันบ้านอยู่
สวย
สะท้อนไปดีสัตว์เหี้ยฮูกาเทน แล้วโล่มันจะขึ้นเฮี้ยงหนาไว้สัส
โอ้ยกูเสียวเลยเมื่อกี้
โห 38,000แต่กูตายควยแต่มันก็ตายเหมือนกันนะ
ไปเลยแย่ไปเลยแย่
ไปเลยไปเยไปเยบีป่ะ
โหคะแนนแม่งไปไกลแล้ววะ เฮ้ยเล่นในบ้านป่ะแต้มจะได้ไม่ขาด
เอาเหรอเอางั้นเหรอ
ใครมันคิดว่าไอ้สัตว์เล่นในบ้านปะแต้มไม่ขาดเนี่ย
ไอ้ย่าโหมึงดูตรงบันไดดิมึงดูตรงบันไดดิเฮีย
บอกที
ปั๊บแช่ไว้ปั๊บแช่ไว้
เป็นอะไร
วิ่งมาสามวิ่งมาสามตัวให้ทายปอเลือกยิงอาชีพอะไร
เขาวิ่งหมออยู่
พินอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เขาวิ่งหมออยู่
ไม่ยิงอาชีพอื่นแต่ว่ามันไปโดนไง
ไม่ไม่ไม่ปอขี้ขัวเลย
มา
ยิงหมอแน่เลย
เอาเหรอ ผม
หัวตายยากพินตายง่ายกว่า
อ๋อ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่ายืนยงโอ้โห
เป็นอะไรที่บันเทิงลงมากเพราะไม่มีไว้เนี่ย
ยืนยงจะไม่สะท้อนอีวีน
ตีปั้นใหญ่จบแพ้ไอสัตว์เอ้ย
เอกมาเดี๋ยวกูช่วยตีปั้น นะ
อย่าตี
ทรมานกูนาน
อย่าตีอย่าตีอยากโดนทรมาน
มาแล้วมาแล้วหมอวิ่งเลยโอเค
ตายตาย
เฮ้ยบังกลัวบังก่อนดีกว่าพี่เจ้าบังก่อนพี่
กูกำลังเดินไป
เออไปทีละตัวไปทีละตัว
ไอ้บังไอ้เหี้ยมึงวิ่งอะไรของมึงอ้าวถอนไอ้เหี้ย
เออ
ตายซะมึง
อ้าวถอนไอ้สัตว์
ตายซะมึง
อ้าวถอนอ้าวยัง
ห่วย
เอกมึงอยู่ผิดที่ปะเนี่ย เอกพิษเอกสวยเอกเอกสวยมากสวยมาก
เอกพิษ สวยเอกสวยมาก
เฮ้ย
โอ้ย
สวยมาก
อยู่ไหนอะอย่าบอกนะมึงอยู่ข้างหลังพวกกู
อีเหี้ย
อ่า
ไอ้สัตว์
เพราะว่ามันนี่แหละเป็นคนยิงพินเนี่ย
กูวางกันแหละ
ดูสกอร์เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยล็อกอยู่แล้วมันหลุดไปได้ไงวะ
ไอ้สัตว์
เออหลุดไปกับวัว
กูก็ว่าเมื่อกี้ เราไม่น่าจะโดน damage ตายนะเอกเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออ
มีพลังงานบางอย่างไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคิรินนี่ไม่กดยาควยเลยเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
แต่เยอะแยะเลยว่า
ไอ้กระบี่เหี้ยนี่แม่งเปราะบางจัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
แม่น้ำบอลหมอเริ่มเยอะแล้วว่ะ
หมายถึงธรรมะเลยทำวะ
เออ ธรรมะดิ
ทำไม เหี้ย
เบนซ์เดี๋ยวกูแก้ให้อ่ะเบนซ์กูแก้ให้ละโอ้โหพ่องนี่เนี่ย10-1เป็นไงกูแก้ให้ไอ้เหี้ย
ให้ผมขายให้มันอีกตัวหนึ่งเพื่อจะได้เยอะขึ้นอีก
ไอ้สัตว์
กูไม่รู้จะพูดอะไรแบบ
บ้านมาแน่เลยว่ะ
ตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยสะท้อนดาบไอ้เหี้ยสิงนี่อีกแล้วไอ้สัส
ไอเอกมึงเอา
ไอ้เหี้ยดูยากิดิยากิมาฝั่งนี้เดี๋ยวแก้ให้โอ้โห
เออ
โอ้ยหมอเฮียนี่เลือดเยอะกู
ไม่เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยอะไรล่ะกูไม่โดนพิษ
เฮ้ย
ไอปอกูเห็นเลยช็อตเนี้ยมึงเต็มเต็มไอสัตว์
อืม
ฆ่าไอ้เหี้ยปั๊บด้วยไอสัตว์
<laughs> จะจ้า
นั่งนิ่งเลยนั่งนิ่งนั่งนิ่งเลย
ปอ ปอผู้ฆ่านะไม่ใช่ปอผู้กล้าไอ้เหี้ยปอผู้ฆ่า
เหี้ย
เพื่อน
ไอ้สัตว์
กูขอร้องไรสัตว์ตายเหอะเย็ดแม่
เบนมึง
ป่วยเขาบอกปลาไร้พ่ายตีแล้ว โดน100% กูหมอสะท้อนเบา
โคตรเหี้ยเลยสัส
เนี่ยไอ้เหี้ยด่าเหี้ยนี่ทำกูตายอีกแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยแล้วกูไม่ตายไง
กูไม่ตีแม่งแล้วไอ้สัตว์หน้าหี
เอา 36,000ล่วงไปดิ
โอ้โหรอดชีวิตอีเวน
มีใครแก้กูได้ปะ
กูโดนสะท้อนที่ดินอีกแล้วไม่
ยากิผมมาช่วยแล้วยากิผมกำลังเดินมากำลังเดินลุยไฟแต่เด้อไม่ตีกูเลย
ช่วยไปช่วยไป เออโอเคโอเคกูตายละ
นี่วันนี้กูตีกิรินประมาณ6
ลุยไฟ
รอบอะทำไมแม่งสะท้อนทุกรอบเลยวะแบบ100%
มึง
ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วไอ้สัตว์
เลิศอยู่
กูว่ามึงต้องตีต่ออีกสักทีสองทีไปกูว่าทีที่เจ็ด
เออมันจะสะท้อนเท่าไหร่กันเชียววะ
เออเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
ทีที่เจ็ดกูว่าไม่จะท้อหรอก
ต่อยแม่งเลยสัตว์เออรอบรอดว่ะ
ไม่ถึงกูเนี่ยมันจะสะท้อนหรือเปล่าวะไอ้สัตว์
กูจะไม่ยิงไอ้สิงนะ
ใครมันจะไปโดนสะท้อนได้ตลอดวะไอ้เหี้ยไม่มีหรอก
กูนี่แหละ สัตว์
ไม่มีหรอก
เอาความแมนมึงหลุดโพแล้วมึงหลุด position แล้วเหี้ยตัวแม่งโคตรสว่าง อ้าวถอนไปดิ สัตว์คิรินกูเองเอกกูเอง
ห่วย
60,000
เออ
เอาไอ้คิงดิเอาธนูคิงดิธนูคิงรวยนี่
แดงหมด สัตว์
แดงหมดพอดี
เนี่ย
ตอนเข้าหา
แม
อ้าวถ่อนไอ้เหี้ย
damage แค่นี้ยังสะท้อนตัวเอง
หมัดเทียนี่แม่งแค่ล็อกกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ยแต่โคตรน่าสมเพชเลย
เอา
เหี้ย
หมายถึงสมเพศมันเหรอ เอา เว้ย
หรือว่าสมเพศตัวเอง
น้องกูงอแงอีกแล้วว่าวันเนี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูเหมือนจะฆ่าเยอะนะเพิ่งฆ่าไปแค่18ตัวเองอะเนี่ย
กูอยากกระชากคอเสื้อมันตบสักทีดิไอ้เหี้ย
โหเหี้ยสัตว์มิเกลอีเหี้ยหมอมิเกลไอ้สัตว์พาสัตว์ตีเข้าไป
โอ้ยเอ้ย หลงไม่เกรงใจปลาไร้พ่ายกูเลย
มันต้องตายสักทีละปั๊บไอ้เหี้ยไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละไอ้สัตว์
เจอหมอเลย
มา มาแล้ว มาแล้ว
ไอ้เหี้ยสิงเนี่ยที่มึงได้สกอร์คือกูสะท้อนมึงกว่า
เออ
หน้าหี
เนี่ย
ก็หมอเนาะไอ้เหี้ยไอ้ก็ดาบเนาะ
ไอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยทิปอีทิป
สะท้อนกีรินอีกแล้ววะ
มึงไม่ได้จากการฆ่าคนอื่นหรอกไอ้สัตว์หน้าหี
เฮ้ย
เพราะมึงฆ่ากู
เพราะมึงฆ่ากู
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิรินมาปั๊บกูเอง ตีพร้อมกันตีพร้อมกันสวยปั๊บตีคนตายว่ะเหี้ยมึงเคยเห็นนี่แหละ
อุ้ย ไอ้เหี้ย
กูเองเดี๋ยวกูลุยไฟเองไอ้สัตว์
ผมเองผมเอง
ไปไปไปกูมาแล้ว กูหลุดว่ะเหี้ยกูหลุดว่ะ
กูเยอะว่ะ
กูเองกูเองตรงนี้กูเอง กูตาย
โอ้ย
โอ้
ไอ้หลามไปไหนวะบอกลุยไฟเฮียอะไรวะ
ไอ้วานเหรอเมื่อกี้ไอ้วานตายด้วยเหรอ
อวยลุยไฟ
ก็ไอ้หลามบอกจะ
ตรงปั้นใช่ไหม
เลือดเลย
ลุยไฟเฮีย
ก็กูวิ่งลุยเข้าไปแล้วมันไม่มีใครกระชากคอเสื้อกูก็เลยวิ่งผ่านไปเลย
เลยเข้ามา
สงสัยวิ่งมาเหยียบก้อนถ่านร้อนๆ
ทำไม
กูไม่ทันว่ะ
อะ
ไอ้เหี้ยก็ใช่ดิมันกระชากแต่กูคนเดียวเนี่ย
กระโดดดอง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 ลงไป
มันกระชากคอกูไม่ทันไงกูก็เลยกูไปก็ได้วะเฮีย
เออ
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เอาละไอ้เฮีย
โอ้โห
ไอสัตว์ทั้งไอ้โพทั้งไอ้นินเฮียนี่แม่งวิ่งตามกูมาจากข้างนอกเลยสัตว์
เอาอีกเอา
แห่งจะมาตัดทั่วล่างอีกไอ้สัตว์
กี่ดูโยดูโยยากิดูโย
ไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีกูแก้ให้ไม่ได้
เออ
กูไม่ยิงดาบไรสัตว์กลัว ใครจะฆ่าดาบฆ่าเลย
อ้าวถอน โฮกาเด้นนี่ดวงมันไม่ค่อยดีกับกูเลยนะเหี้ยมันเนี่ย
ทำไมวะมัน
อ้าว
มันสะท้อน 4-5 รอบแล้วโฮกาเด้นอ่ะ
ทอนเหรอ
เอาบ่อยไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ช่วยกูหน่อย
เริ่มได้
ดาบไม่ตาย
ตายละ
สวย
สหายกูขึ้นแล้วเหี้ยกูลุยต่อกูเอาแค่สหายพอไอ้สัตว์ข้างไม่เอา โห สวัสดี
อุ้ย10+2
ไอ้เหี้ยหนึ่งชีวิต เป็นบทละครไอ้สัตว์
เฮ้ย
บทชีวิต
ที่สวรรค์กำ
ใจเย็นใจเย็น
ยากีช่วยอยู่
โอ้ยโว้
ยากีช่วยอยู่ช่วย
โอ้โห
ยฆ่ากูวะ
อยู่ยากีเออ
ช่วยอะไรวะไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะ
นี่ไงกูวิ่งเลยมาแล้ว
ห่วย
อ้าวเหี้ย วิ่งเลยไปแล้ว
ไม่ก็คือผมวิ่งมาแล้วผมแก้ให้ยากิไงพอแก้เสร็จผม
บูมบาม
แต่ได้โดนมากับหมอลุมตี ไอ้มากระดาบไอ้ดาบกับหมอ
พี่เจี๊ยบไปเลยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบไปก่อนพี่เจี๊ยบไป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 พี่เจี๊ยบไป
เนอะไอ้สักทีสักอย่าง
สรุปโดนใครวะ
ไว้พูดพิษแต่พื้น
เออ เอาไว้ปุดปุดปุด
โพสเป็นสะพัดอ้าวไอ้เหี้ยโพตายไอ้เหี้ยแม่ง โพเลยไอ้สารไว้แต่แม่ง
เหี้ย
เอกโดนหมอตีตายแล้วว่ะเหี้ยกูเห็นนะ
เป็นหมออะไรดี เป็นหมอนะครับ
เร็วรักแล้ว กูไม่อยากตีดาบเลย
ไปต้องโดนหมอตีตายกันนั้น
กูตีเอง
เอาเลย
โคกาเด้นเนี่ย
เว้ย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 
โดนอะไรวะ
นี่ไงกู
คิรินโอ้โหปานกูครบ50,000นี่อ่ะ
ฟัด
สตรีบวก12
จะถึงหมอแล้วจะถึงหมอแล้วขอที่หมอก่อน เอ
ปราบ31,000ก็ตายเหรอนิงโง่นี่ ขอแค่ตีโดนนะเฮียนินพวกเฮียเนี่ยไอ้สัตว์
เอือ
เอกเอกอย่าไปเอก
เอกเอกกูมาเพื่อน กูน่าจะวิ่งเลยไปให้มันตีเอก
อ้าว37,000เลยเหรอกูจะโดนหมอ solo queue ไหมเนี่ยไอ้เฮียเอ้ยสัตว์
ช่วยอยู่เป้า
ไอ้เฮียหมอแม่งมันจัดเลยว่ะ
<laughs> มันมาก
มันจัด เฮียมันอยู่คนเดียวไอ้เฮียอะไร คิดถึงน้าเลยว่ะไอ้สัตว์
น้าหายเนี่ย เดี๋ยวรอน้ากลับมา
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกินยาแก้แพ้กับยาลดน้ำมูกเข้าไป เงียนไอ้เหี้ย
เลย
เอา
กูนึกว่าง่วงไอ้สัตว์
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้ยัง
ง่วงง่วงง่วง
ง่วงง่วง
ไปกินบะหมี่ปะ
ไอ้สัตว์
มานี่ดิบัง บังมานี่ดิ บังมานี่ดิสัตว์ มานี่ดิไม้พ่อเคี่ยนดิ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งหลุดมาตรงนี้ได้ไง
โบเวงโบเวงเวง
หลุดมาได้ไง กี่มตีใครอะตีหมอ
ไอ้แล้วไอ้สัตว์เลย
เออ
ปั๊บไอ้เหี้ยปั๊บไม่รอกูเลยดูไปปั๊บใส่เดียวปั๊บปั๊บใส่เดียวปั๊บปั๊บแม่ง
ด่า
โอ้
ฆ่าบีได้ว่ะ แสดงว่าบีเหี้ยนี่สว่างสัตว์ไอ้เหี้ย
เราก็ต้องตีหมอกันปะ
เออ
ไอ้ที่เนี่ยไม่มีนินนี่ตีดาบแม่งเสียงสะท้อนตายห่าบ่อยไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทัวร์ในปั๊บตีที่กระบี่ครัวนี่ตายไอ้เหี้ย ไอ้กระบี่ที่พิมพ์ว่าเหี้ยกลิ่นชัยชนะแต่ก็สกอร์ติดลบไอ้เหี้ยนี่แหละดูสกอร์มาดิสัตว์ สกอร์มันอยู่ที่อะไรวะ
เฮ้ย
เหี้ย13ตาย17ไอ้สัตว์ เฮ้ยคีรินเบนซ์เอาดิอย่าปล่อยมันไปเบนซ์
กู
เอาเลยเอาเลย
เอง
เรียบไอ้สัตว์
เออ
เป็นที่อะไรแบบ
ปีเนี่ยเหรอ
เหี้ยตายหมดบันไดเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เหี้ย
โอ้โหโคตรเยอะ
พวกมึงรีบเกิดดิสัตว์อีหมอมันเหลาหมออยู่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตีนินไป44,000สันเหี้ยนั่นช็อกเลยนะหน้าอ้าปากค้างเลยนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ปั๊บ
เป็นงั้นไป
อารมณ์เหมือนไอ้เอกอะตอนโดนนมหมอตีตายไอ้เหี้ย
เอาติ๊กต่อดีคุยโดดไปไหนอะไอ้ปั๊บ ไอ้เฮีย
กูก็ว่าตายแล้วกูก็
แปลงกูแก้แล้วแปลง
แก้ไอ้เหี้ยอะไรกูตายไปนานแล้ว
กดวิ่งไปเลยเมื่อกี้
อ่าโอเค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 
ไอ้สัตว์
ยากิมาดิต่อยากิลุยไฟเลย
มาแล้วมาแล้วลุยรูลุยรูอ่ะไอ้เหี้ย
ยากิ
โอ้
เร็วอ่ะเร็ว
ลุยรูลุยรูเออ ไอ้หลามมึงทิ้งกู
โอ้
เอ้าไอ้เหี้ย
ย
รอที่บอยสัตว์
เยอะอย่างไวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหสะท้อนไปตายไปเยอะ
มันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
มันไม่ได้เยอะหรอกเหี้ยเราน้อยสัตว์
เราก็อย่างนี้ทุกวันเลยมันจะเอาอะไรมาก
ตายตาย
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยสอง
โอ้ 12โอ้โห
เออเออ
แต่หมัดเหี้ยนั่น
เออ เออสวย
ไอ้นินนี่ที่ใจ
เออสะท้อน ไอ้นี่มือสะท้อนตามไม่งง
เอ้ย
โอ้สะท้อนดาบอีกคิดดาบสิ่งที่นี่อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย30,000อีกตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งไม่ตายงงเบ้อ
กูว่าก็เป็นอย่างนี้แหละกูว่าฝั่งนู้นก็อย่างเงี้ยเหี้ยสะท้อนอีกแล้วสะท้อนอย่างเงี้ยเหมือนไอ้ปอเนี่ยสะท้อนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ท้อนวันนี้กูไม่ท้อนเลยเนี่ย
ไอ้กี้เอากระบี่เหี้ยนี่ดิ
เอาอยู่
หอมกลิ่นลาบว่ะไอ้สัตว์
เอ้ยอย่าหยุดจับจ้วงลาบได้แล้ว
อันนี้เอาไป
กูว่ามันจะตายไหมวะไอ้เหี้ย
ปั๊บ ปั๊บงานแล้วนะไอ้สัตว์
นานแล้วนะ
โว้ยเฮ้ย ไหลพ่ายโดน 100%
มีความพิการที่นี่หน่อยดิ
หมอหลบเอาหลบเอาอยู่เลย
เออ
ตายตาย
ไอ้สัตว์
เออ
เออว่ะเหี้ยมันก็น่าคิดเนาะ
อืม
ดี
น้องกูไม่ทำงานเลยวี
โคกาเด้นเบนซ์ตีพร้อมกันสวย
น้องงงเง
เออน้องโอเค
เงงอเงอีกแล้ว
ตายหนึ่งไอ้แป้งแล้วไอ้ทิวล่าล่ะ
โอ้ย ไอ้สัตว์คิรินมันเดินว่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยก็ต้องเอาแครี่ก่อนดีสัตว์
เอา
โอ้ยเอ้ย
ยิบ พอสะท้อนเสร็จมันเดินหน้าประตู
ล็อกกู ไปด้วยไม่ได้
ยิบ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจับ
ไอ้สัตว์
ผมด้วยการตายกูวะ
เหี้ยเอ
ดูก่อนส่องสก้อร์ก่อนโอ้โห
ย เซ็งว่ะสัตว์กลับไปนับหนึ่งใหม่อีกแล้ว
แล้วหนึ่งใหม่เหรอ
10 ตา 17 ไอ้สัตว์
ได้กลิ่นอะไรวะ
เออดิ
โอ้โหไอ้พวกนี้ตัวประกอบทั้งนั้นเลยวะเนี่ย